ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนัง คลิปนี้มาอยู่กับซีรีส์โรคจิตนิดๆ dark โรแมนติกหน่อยๆอย่างเหลี่ยมมายามรณะ ขึ้นชื่อตอนที่เก้า ก้าวกระโดดใหม่ ลองสตาร์ออกแถลงการอย่างเป็นทางการว่าได้ยกเลิกสัญญากับอาจิน พอข่าวออกมาอาจินเลยไปถามซี อี โอซอว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องอะไรกัน ทั้งหมดเป็นเพราะอินกังใช่ไหม ฉันลองมาคิดดูว่าฉันพลาดไปตั้งแต่ตรงไหน ถ้าฉันไม่ยื่นมือไปหาเธอตั้งแต่แรก ถ้าเธอกับอินกังไม่ได้เจอกันตั้งแต่แรก อินกังของฉันจะยังมีชีวิตอยู่ไหมนะ ตอนที่เราคบกันอยู่คุณก็น่าจะรู้นี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แต่คุณก็ทำเป็นหลับตาข้างนึงเพราะบริษัทกำลังกอบโกยเงินจากเรา แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดต่ออินกัง เรายิ่งคิดเท่าไหร่คำตอบมันก็วนกลับมาที่เธออยู่เรื่อย คุณตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ฉันจะแก้ปมที่ฉันเป็นคนผูก และนั่นหมายถึงการส่งเธอกลับไปยังชีวิตที่เธอจากมา ฉันจะทำลายชีวิตเธอให้ย่อยยับ ให้เธอกลับไปอยู่ในโคลนตมที่เธอคลานออกมา ผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมพ่อของตัวเอง แพ็กอาจิน ซี อี โอซอพูดจบก็เดินจากไป อาจินรีบไปคว้ามือซี อี โอซอมาตบตัวเอง บอกให้ตบไปเลย เธอจะยอมให้ตบถ้าตบแล้วหายกัน ซี อี โอซอดึงมือออกแล้วถามว่าตบแล้วอินกังจะฟื้นขึ้นมาหรอ ถ้างั้นยังไง อยากให้ฉันคุกเข่าหรอ คิดว่าทำแล้วอินกังจะฟื้นขึ้นมางั้นหรอ แล้วจะให้ฉันทำยังไง ถ้าเธอกระโดดลงไปจากตึกนี้ ก็ถือว่าเราหายกัน ตลกดีนะ ตลกงั้นหรอ ซี อี โอคะ ฉันผิดอยู่คนเดียวแน่หรอ เชื่อแบบนั้นจริงๆหรอ คุณอยู่ข้างอินกังมาตั้งหลายปี ยังไม่รู้อีกหรอว่าจะเป็นแบบนี้ อินกังกำลังค่อยๆแตกสลายช้าๆ คุณก็รู้อยู่แก่ใจมานานแล้วนี่ แต่คุณเลือกจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพราะความโลภของคุณไง คุณสร้างความรู้สึกแม่ความรู้สึกพี่สาวขึ้นมาเพื่อจะปิดบังความจริงนั้น แล้วตอนนี้คุณมาโทษฉันให้ผิดอยู่คนเดียว นี่สินะท่าแท้ของคุณ คนอย่างแกจะไปรู้อะไร รู้สิ หนึ่งปีที่อยู่กับเขาฉันมีความหมายกับเขา มีมากกว่าสิบปีที่อยู่กับซอมีลี พูดจบก็เดินจากไป ผ่านเวลามาช่วงบ่าย จุนซอมาหาซี อี โอซอที่บริษัท มาเพื่อถามว่าลองสตาร์จะไม่ปกป้องอาจินจริงๆหรอ ซี อี โอซอตอบว่าใช่ ถ้างั้นจุนซอจะถอนหุ้นจากบริษัทและยกเลิกการลงทุนการถ่ายทำภาพยนตร์ ซี อี โอซอก็บอกว่าได้อยู่แล้ว ถ้างั้นคำถามสุดท้าย คุณจะไม่หยุดแค่นี้กับอาจินใช่ไหม ถ้างั้นฉันขอถามหน่อย อาจินมีคุณค่าอะไรหลงเหลือให้คุณต้องช่วยเหลือด้วย ฉันรู้ความสัมพันธ์ของคุณกับอาจินมาตั้งแต่คดีพ่อของเธอ คุณช่วยเธอมาตลอด แต่เธอไม่เคยมองคุณเป็นของสำคัญ เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งสำหรับเธอเท่านั้น คุณไม่คิดจะรักตัวเองบ้างเลยหรอ ผ่านเวลามา แม่ของจุนซอมาหาคุณปู่ แน่แหละว่าเลขาของคุณปู่ก็ไม่ให้เข้าบ้านอยู่แล้ว แม่ก็เลยโทรไปหาจุนซอ อาจินขับรถกลับมาถึงที่บ้าน จุนซอที่รออยู่รีบออกจากรถไปหาอาจิน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น อาจินถามปลายสายว่าโทรมามีอะไรอีก ปลายสายพูดไม่หยุด อาจินเหลือไปเห็นจุนซอที่ยืนอยู่ เธอลดกระจกแล้วเปิดลำโพงโทรศัพท์ ตะกี้ว่าอะไรนะ ผ่าตัดอะไรหรอ ฉันฟอกไตอยู่แล้วต้องปลูกถ่ายอวัยวะ เห็นว่าปกติคนในครอบครัวจะบริจาคให้ อาจใช้เวลาหลายปีกว่าจะหาผู้บริจาคได้ แล้วฉันก็ไม่มีทางเลือกด้วย ฉันมีหนี้ท่วมหัวไม่มีเงินจ่ายค่าผ่าตัดด้วยซ้ำ ขืนเป็นแบบนี้ฉันตายแน่ ฝากบอกจุนซอด้วยล่ะ งั้นเรื่องวุ่นๆที่ทำทั้งหมดก็เพราะต้องการไตจากจุนซอสักข้างใช่ไหม น้าถึงมาหาฉันเล่นละครใส่พร้อมคำขอโทษที่น่าสมเพชนั่นแต่ก็ได้จังหวะพอดีเลยจุนซออยู่ตรงนี้แล้วน้าบอกลูกชายเองสิว่าน้าไปเล่นละครคุกเข่าขอโทษฉันมาแล้วเล่นละครเพราะอยากให้ลูกชายบริจาคไตให้ ปลายสายเงียบนิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่จะตัดสายไปแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่แจโอมาหาอาจินแจโอถามทั้งคู่ว่าจะเอายังไงต่อสิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือแฟ้มโซ่ตรวนนั้นใช่ไหมไม่มีประโยชน์แล้วมาถึงจุดนี้ไม่ซีโอซอก็ฉันที่ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ผ่านเวลามาจุนซอนอนคิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายเขาตัดสินใจบริจาคไตให้แม่พร้อมกับจ่ายหนี้เงินกู้นอกระบบให้ด้วยแต่เขามีเงื่อนไขอยู่สองข้อข้อแรกแม่ต้องไม่มาให้อาจินเห็นหน้าอีกส่วนอีกข้อแม่ต้องไม่ไปลกหูลกตาปูอีกเด็ดขาด ผ่านเวลามาเลขาของซีโอซอรีบวิ่งมาหาซีโอซอที่ห้องเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ทันได้พูดเรื่องที่จะบอกเจ้าหน้าที่เข้ามาก่อนจากนั้นอีกวันสำนักข่าวทุกสำนักก็ประกาศเรื่องของซีโอซอว่าทางเจ้าหน้าที่พบว่าซีโอซอยักยอกเงินบริษัทหลายพันล้านรวมถึงเรื่องที่ซีโอซอชอบข่มขู่ศิลปินในสังกัดโดยใช้สิ่งที่เรียกว่าแฟ้มโซ่ตรวนหนำซ้ำยังมีการล็อบบี้สถานีโทรทัศน์และนักข่าวสายบันเทิงหลายคนเพื่อให้ลองสตาร์ได้โปรโมทศิลปินในสังกัดแล้วก็มีคดีกระทำผิดต่อเจ้าหน้าที่และติดสินบนอีกมากข่าวที่ถูกเผยแพร่ออกไปคนที่นั่งดูอยู่กำลังนั่งดูอยู่ด้วยรอยยิ้มและความสะใจ ส่วนทางฝั่งจุนซอจุนซอกลับมาที่บ้านและโทรหาเลขาของปู่และบอกให้เลขาของปู่อย่าบอกปู่เรื่องที่เขาจะผ่าตัดไตเพียงแต่ว่าเรื่องนั้นก็มีอีกคนที่รู้รู้จากการคุยโทรศัพท์ของจุนซอและผิดหวังที่จุนซอไม่บอกเรื่องสำคัญแบบนี้กับเธอด้วยส่วนคนที่จุนซอเลือกที่จะบอกก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่แต่จุนซอก็ยังย้ำย้ำว่าช่วงที่จุนซอไม่อยู่อาจินอย่าเพิ่งทำอะไรเดี๋ยวเขาจะรีบกลับไปหาแค่รอเขาอยู่เฉยๆก็พอการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดีระหว่างจุนซอพักฟื้นก็มีโทรศัพท์โทรมาหาอาจินเป็นโทรศัพท์จากบริษัทหนึ่งเขาสนใจจะเซ็นสัญญาอาจินโดยไม่สนว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของอาจินจะเป็นยังไงพอผ่านเวลามาถึงวันที่อาจินมีนัดออกไปพูดคุยด้วยตอนนี้ดูเหมือนว่าซองฮีจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเธอบ่อยขึ้นแต่อาจินเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดหรือว่าอะไรเราคิดในโทรศัพท์มันก็ทำให้ซองฮีรู้รู้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมใบหนึ่งของอาจินมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ เวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งแจโอแจโอรู้ตัวแล้วว่ามีคนสะกดรอยเขาอยู่เพียงแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าป้ายทะเบียนรถข้อมูลต่างๆเหล่านั้นที่แจโอพยายามสืบล้วนเป็นของปลอมทั้งหมดแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็กำลังดักฟังแจโออยู่ด้วยและรู้ด้วยว่าตอนนี้อาจินโทรมาเรียกแจโอ ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่โทรมาให้ช่วยขับรถให้เฉยเพราะช่วงนี้อาจินสติหลุดบ่อยๆส่วนที่อาจินให้แจโอพามาเนี่ยก็คือบริษัท ดี โอ Entertainment เป็นบริษัทผลิตสื่อโฆษณาหนังละครบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งเขาตกลงในการเซ็นสัญญาถูกแบ่งมาให้อาจินได้ประโยชน์สูงที่สุดพี่หนอก็มีอย่างหนึ่งที่คนที่บริษัทดีโอไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างอาจินกับซี อี โอมุนโดฮยอกเพราะว่าซี อี โอมุนเป็นคนผลักดันให้บริษัทเซ็นสัญญากับอาจินเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ชื่อว่าไฮเดเลแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้หนำซ้ำยังเป็นคนออกโรงจัดการข่าวเสียหายของอาจินล่วงหน้าด้วยพอคุยเรื่องสัญญาเสร็จสิ้นอาจินก็ลองไปดูไปดูมุนโดฮยอกที่กำลังบรรยายให้เหล่านักลงทุนระหว่างที่ยืนฟังอยู่อาจินก็รู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วพอการบรรยายเสร็จสิ้นมุนโดฮยอกก็เดินมาหาอาจินที่ยืนรออยู่ทั้งคู่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กันและกันจากนั้นอาจินก็ถามถามถึงเหตุผลที่โดฮยอกช่วยเธอ เห็นเห็นศักยภาพและพรสวรรค์ในตัวอาจินอาจินสามารถสะกดคนได้และเปล่งประกายมากที่สุดในตอนที่เป็นนักแสดงนั่นคือเหตุผลที่โดฮยอกอยากช่วยอาจินถามต่อว่าเรื่องของซีโอซอมีลีนั่นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของแผนการของโดฮยอกใช่ไหมโดฮยอกบอกว่านั่นแค่ช่วงตัวอย่างถ้าตัวอย่างยาวไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุกแล้วตอนนี้เขามีนัดต่อด้วยอาจินบอกว่าได้เดี๋ยวเธอติดต่อไปแล้วกันผ่านเวลามาจุนซอฟื้นตัวแล้วออกจากโรงพยาบาลได้เร็วกว่ากำหนดก่อนออกไปเขาก็แวะไปดูแม่แม่ของจุนซอยังต้องพักฟื้นต่อส่วนของฝั่งโดฮยอกคนของโดฮยอกบอกว่าจัดการเรื่องเกี่ยวกับอาจินได้เกือบหมดแล้วตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคนจะจัดการใครก่อนดีเอาคนนี้แล้วกันช่วงนี้อากาศหนาวก็ทำให้อุ่นๆหน่อย ผ่านเวลามาผู้ช่วยของซีโอซอแวะมาหาซีโอซอและดูเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างมันกำลังจะจบลงผู้ช่วยของซีโอซอก็เลยไปหาอาจินไปขอร้องขอโทษอาจินครั้งก่อนฉันก็คุกเข่าขอร้องกับซีโอซอรู้ไหมว่าซีโอซอพูดยังไงกระโดดลงดาดฟ้าไปซะเราจะถือว่าหายกันจากนั้นอาจินก็มาเซ็นสัญญากับบริษัทดีโอแล้วก็ไปหาโดฮยอกตามที่นัดเอาไว้แล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่จุนซอไปหาแจโออาจินขอบคุณกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดฮยอกบอกว่าไม่เป็นไรหรอกให้เขาทำลายสิ้นซากเลยก็ได้นะอาจินจะได้ไม่ต้องนึกถึงอีกคุณชอบฉันหรอคะคุณใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบากก็อย่างที่บอกไงครับผมเห็นพรสวรรค์ในตัวคุณผมรู้ว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณลำบากแค่ไหนคุณรู้มากแค่ไหนคะคุณอยากขึ้นไปสูงแค่ไหนล่ะครับผมจะช่วยให้ทุกความปรารถนาของคุณเป็นจริงเพราะงั้นบอกมาเลยครับว่าอยากขึ้นไปสูงแค่ไหนผมเสนอโอกาสนี้ให้แล้วคิดให้ดีนะครับคิดให้ดีว่าตอนนี้คุณต้องเลือกอะไรถึงแม้บางทีมันอาจจะไม่ซับซ้อนขนาดนั้นก็ได้คุณจะได้เป็นนางเอกในหนังใหม่ของผู้กำกับชื่อดังได้เปิดตัวในระดับนานาชาติได้ได้รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมในงานเทศกาลหลักคุณจะได้ใช้ชีวิตเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมและคุณจะมีความสุขกับทั้งหมดนั้นในฐานะภรรยาของผม ว่าไงครับคุณชอบของขวัญแต่งงานของผมไหมผมจะลบรอยด่างพร้อยในอดีตของคุณให้หมดแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่โดยอยู่เคียงข้างผม ผมสัญญาครับ อาจินยิ้มออกมาถังแก๊สถูกวางที่หน้าห้องถูกวางพร้อมๆกับราดน้ำมันไว้เป็นทางโดยยอกจับมือของอาจินขึ้นมาจุนสอบใจโฮได้กลิ่นอะไรบางอย่างเราพอทั้งคู่ออกไปดูก็พอจะเดาได้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นแหวนถูกสวมใส่ถูกสวมใส่พร้อมๆกับแก๊สที่ระเบิดออกมาจูบแรกถูกประทับลงไปประทับลงไปพร้อมๆกับรอยยิ้มของแพ็กอาจิน ขึ้นชื่อตอนที่สิบสัตว์ประหลาดในกระจก จุนสอบใจโอรอดมาได้และพยายามโทรหาอาจินเพราะทั้งคู่คิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจินอาจจะอยู่ในอันตรายก็ได้แต่ไม่ว่าจะโทรไปเท่าไหร่อาจินก็ไม่รับเพียงแต่ว่าหลังจากที่สลับสายให้ใจโอเป็นคนโทรเลขาของคุณปู่โทรมาหาจุนซอจุนซอเลยฝากเรื่องของอาจินกับแจโอแล้วก็รีบไปหาคุณปู่แต่ก็ไม่ทัน งานถูกจัดขึ้นในส่วนจัดงานของโรงพยาบาลแม่ของจุนซอรู้ข่าวมาร่วมงานด้วยดอกไม้ไว้อาลัยถูกโยนไม่ใช่วางจากนั้นก็มาดื่มกินอาหารที่ใช้รับรองในงานผ่านเวลาไปอีกสักแป๊บหนึ่งแจโอก็มามาบอกว่าตอนนี้อาจินรับโทรศัพท์แล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรพอบอกเสร็จก็โค้งหัวให้คุณปู่ก่อนจะขอตัวจากไป เวลาเดียวกันทางฝั่งซองฮีซองฮีเนี่ยเอากระเป๋าของอาจินมาขายแต่ท่าทางของซองฮีเนี่ยดูไม่น่าไว้ใจทางร้านก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับแต่สุดท้ายพอเจ้าหน้าที่โทรไปหาอาจินอาจินก็บอกว่าเป็นคนให้ทำเองซองฮีเลยถูกปล่อยตัวออกมา ผ่านเวลามาทางฝั่งแม่ของจุนซอพอดื่มไปเยอะสติก็เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจะเรียกเลขาของปู่มาถามว่าเธอได้ส่วนแบ่งจากมรดกปู่เท่าไหร่ไม่มีในพินัยกรรมไม่มีระบุชื่อแม่ของจุนซอไว้พอรู้แบบนั้นแม่ของจุนซอก็เลยอาละวาดยกใหญ่ในงานด่าทอว่าเธอเหนื่อยมาทั้งชีวิตทำไมไม่ได้อะไรเลยจะเป็นคนเลี้ยงจุนซอที่ทำให้ตาเฒ่านั้นมีความสุขแท้ๆทั้งนั้นที่จุนซอไม่ได้มีสายเลือดตระกูลยุนด้วยซ้ำแล้วทำไมเธอถึงไม่ได้ส่วนแบ่งมรดกของตระกูลนี้แกก็เหมือนกันได้ลูกเลวจ่ายฉันคืนมาเลยจ่ายฉันคืนมาพันเท่า จุนซออึ้งกับสิ่งที่แม่พูดออกมาก่อนที่เขาจะตั้งสติและพาแม่ออกไปข้างนอกแม่ทำให้ผมเป็นสายเลือดตระกูลนี้เพื่อรับมรดกหรอครับแล้วแม่ก็โกหกผมมาตลอดชีวิตหรอใช่ฉันโกหกฉันโกหกเพราะฉันไม่อยากให้แกสืบทอดความจนเหมือนฉันแล้วดังนั้นล่ะดังนั้นรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เก้าขวบมันเอาเรื่องนี้มาขู่ฉันตลอดแล้วทำไมมันถึงไม่บอกแกล่ะแม่เลยตบตีอาจินหรอนั่นคือเหตุผลที่แม่ทำร้ายอาจินหรอผมรู้มาตลอดว่าแม่เป็นคนไม่ดีแต่อีกใจผมก็ยังสงสารแม่ผมคิดว่าแม่คงลำบากน่าดูแม่ถึงได้เป็นแบบนี้ผมพยายามเข้าใจแม่พยายามอย่างมากเลยครับส่วนอาจินผมคิดว่าผมควรชดใช้ให้เธอเพราะบาดแผลที่เธอแบกมาทั้งชีวิตก็เป็นเพราะผม นี่แกเป็นลูกฉันจริงหรือเปล่าน่าสมเพชชะมัดแกคงจะถูกอดีตตามหลอกหลอนตลอดไปโดยที่ยายนั้นไม่เคยคิดถึงแกเลยแม้แต่น้อยเพราะถึงเวลาที่ยายน่าจะใช้แกยายน่าจะใช้เรื่องนี้ทำให้แกรู้สึกผิดถ้าโลกนี้มีพระเจ้าอยู่จริงแล้วก็สิ่งเดียวเลยที่ฉันอยากจะขอฉันอยากจะขอเห็นแกตาสว่างก่อนที่ฉันจะตาย เวลาเดียวกันทางฝั่งอาจินซองฮีเข้ามาหาเธอที่ห้องนอนเขามาถามว่าอาจินรู้ใช่ไหมว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเธอต้องลาออกจากม.ปลายแล้วครอบครัวที่เคยมีความสุขก็กลายเป็นบ้านแตกสลายค่ะทำไมตอนนั้นอาจินถึงทำแบบนั้นกับเธอตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้จริงๆเธอไม่ได้อยากได้ข้าวของเงินทองของอาจินเธอแค่อยากได้คำขอโทษจากอาจินถึงตอนนี้มันจะสายไปแล้วก็ตามซองฮีคำขอโทษมีไว้สำหรับคนที่ทำผิดฉันไม่รู้สึกผิดกับฉันสักนิดเลยหรอทำไมฉันต้องรู้สึกเธอต่างหากที่ผิดเพราะเธอโลภอยากเอาชนะฉันเธอไม่รู้เรื่องรู้ราวโง่เง่าและไม่รู้จักเจียมตัวหรือเจียมอะไรเลยและเธอก็เอาแต่ลองดีกับฉันเธอแค่โชคร้ายโชคร้ายที่คนที่เธออยากเอาชนะเป็นฉันอาจินเธอมันชั่วจริงๆ ผ่านเวลามาจุนซอมาหาอาจินแล้วพอลิฟเปิดออกจุนซอก็เห็นอาจินถือกระเป๋าใบหนึ่งเดินออกมาเขาถามอาจินว่าจะไปไหนอาจินไม่ตอบฉันบอกให้รอไงถ้าเธอรอฉันจะไปหาเองนั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันขอเธอแค่นั้นเธอทำให้ฉันไม่ได้เลยหรอเธอรู้ว่าฉันไม่ใช่ยุนจุนซอรู้มาตั้งแต่เก้าขวบไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมในที่สุดก็รู้แล้วสินะทีนี้ก็รู้สักทีว่าทำไมฉันเจอเรื่องแบบนั้นทีนี้รู้สึกยังไงโล่งหรือยังเธอโกหกฉันทำไมฉันไม่ได้โกหกนายฉันแค่ไม่บอกนายเท่านั้นนายควรขอบคุณฉันไม่ใช่หรอเพราะปิดหูปิดตาไม่รู้ความจริงนายเลยได้รับความช่วยเหลือจากปู่ได้เขียนหนังสือที่นายอยากเขียนอยู่ในบ้านดีๆถ้าฉันบอกนายตอนนั้นชีวิตของนายจะต่างไปจากนี้แค่ไหนนายจะรับความจริงไม่ได้คงหนีไปหลบๆซ่อนๆหรือไม่ก็ทรมานตัวเองเหมือนไอ้โง่งั้นจะบอกว่าเธอทำแบบนี้เพื่อฉันหรอใช่กล้าพูดไหมหรอว่าฉันพูดผิดทุกอย่างที่นายได้ทุกวันนี้ก็เพราะนายเป็นยุนจุนซอเพราะแบบนี้ฉันถึงไม่บอกนายเพราะนายคงจะรับความจริงไม่ไหว ฉันคงจะทนได้ถ้าเธอไม่หลอกหรือปิดบังฉันแต่เธอบอกให้ฉันรู้ว่าเธอทุกข์ทรมานเพราะฉันฉันก็จะอดทนทุกอย่างเพื่อเธอ พูดจบจุนซอก็เดินจากอาจินไป ผ่านเวลามาคฤหาสน์หรูที่ทุกคนฝันถึงอาจินก้าวย่างเข้ามาที่นี่เข้ามาในฐานะคุณผู้หญิงแล้วไม่นานหลังจากนั้นก็มีข่าวการแต่งงานออกมาคนที่ได้ข่าวว่าถูกความโศกเศร้าเข้าครอบงำบ้านที่เคยอยู่ตอนนี้ไม่จำเป็นอีกแล้วคำขอสองเรื่องที่ได้ยินในวันนั้นคำขอแรกขอให้ผมอยู่ห่างจากแพ็คอาจินและมีชีวิตเป็นของตัวเองส่วนอีกหนึ่งคำขอหรือจะเรียกว่าคำสอนหรือว่าคำแนะนำก็ได้ถ้ามัวยึดติดแต่กับอดีตยึดติดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งและหาทางชดใช้เคยถามไหมว่าจะต้องชดใช้ไปถึงตอนไหนแล้วความผิดอื่นที่ผมทำกับคนอื่นบ้างล่ะผมจะต้องเริ่มชดใช้กับคนอื่นบ้างตอนไหนคำพูดนั้นที่เธอพูดออกมามันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำลายชีวิตของเธอแต่ก็ไม่ได้ชดใช้อะไรให้เธอเลยจนถึงวันนี้ที่เธอบอกลาผมผมรู้สึกได้เลยว่าผมกำลังสูญเสียสูญเสียคนที่จริงใจกับผมไป คฤหาสน์หรูหราชีวิตที่สุขสบายราวกับความฝันแต่มันก็มีโซ่เส้นหนึ่งที่คล้องเอาไว้โซ่ที่ขวางไม่ให้อาจินเข้าไปในพื้นที่มื้อค่ำวันนั้นอาจินเลยขอโดฮยอกขอเข้าไปในพื้นที่ที่เรียกว่าห้องหนังสือได้ไหมเธออยากจะได้พื้นที่เงียบในการซ้อมบทละครโดยยอกไม่ตอบเรื่องนั้นแต่เขาอาสาจะช่วยอาจินซ้อมบทตัวละครของผมเป็นฆาตกรสินะแต่จะว่าไป คุณเคยฆ่าคนหรือเปล่าหรือว่ามีคนที่อยากฆ่าไหมคุณโดฮยอกว่าอะไรนะคะผมเคยบอกคุณไหมว่าทำไมผมหย่ากับภรรยาเก่าก็เพราะเธอแต่พูดว่าอยากฆ่าผมผมก็เลยหย่าเธออยากได้อะไรผมก็ให้หมดและปฏิบัติกับเธอเหมือนกับเธอมีเชื้อเจ้าคงเพราะแบบนั้นมั้งทุกครั้งที่มีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยหรือทำให้เธอไม่พอใจเธอก็รับไม่ได้แล้วก็โทษผมทุกอย่างบอกว่าผมทำให้เธอเป็นแบบนั้นสุดท้ายเธอก็สติหลุดไปตอนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชคงไม่ใช่เพราะผมดูแลเธอดีเกินไปหรอกใช่ไหม ผ่านเวลามาการถ่ายทำหนังของไอจินเริ่มขึ้นทุกอย่างดูผ่านไปได้ด้วยดีตามปกติจนกระทั่งมาถึงช่วงพักกองอาจินก็ได้ยินคนในกองนินทาเรื่องของเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอินกังเรื่องแต่งงานเพราะเงินหรือได้บทนางเอกที่ไม่สมกับบท ตัดสับมาทางฝั่งจุนซอจุนซอแวะมาหาปู่มาขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่เคยให้เขาและขอโทษเพราะหลังจากนี้เขาคงมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว ผ่านเวลามาที่คฤหาสน์ทางฝั่งอาจินวันนี้เธอรู้สึกเหมือนปวดท้องประจำเดือนเธอก็เลยเอายาแก้ปวดประจำเดือนมากินพอกินเสร็จก็ดูว่าแถวนี้มีผ้าอนามัยหรือเปล่าหาจนทั่วแล้วก็ไม่มีอาจินเลยเข้าไปอาบน้ำก่อนพอออกมาก็กะจะให้แม่บ้านหามาให้เพียงแต่ว่ากล่องผ้าอนามัยก็ถูกนำมาวางไว้ให้แล้วอาจินมองไปรอบๆห้องก็ไม่เห็นวี่แววใครสักคนอยู่ในห้อง ผ่านเวลามาอีกแป๊บหนึ่งอาจินไปรอรับโดฮยอกที่เพิ่งกลับมาทั้งคู่ถามไถ่กันตามปกติก่อนที่โดฮยอกจะขอตัวไปอาบน้ำแล้วพอทุกคนเดินจากไปอาจินก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างบนนาฬิกามันเป็นเข็มชี้เวลาเข็มที่ชี้เวลาหยุดอยู่กับที่ไม่เดินไปไหนอาจินจำได้ว่าช่วงเวลาที่เข็มชี้อยู่มันเป็นช่วงเวลาที่เธอถูกพ่อของเธอซ้อมตอนนั้นเธอเหลือบไปมองนาฬิกาเพื่อรอให้เถ้าแก่มาช่วยเวลาที่เธอเห็นตอนนั้นมันตรงกับเวลาที่เธอเห็นตอนนี้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพ่อมันดังก้องเข้ามาในโสตประสาทเสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนอาจินสะดุ้งตื่นขึ้นมา ส่วนเวลาเดียวกันทางฝั่งแจโอจุนซอ ทั้งคู่เจอกันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ต่างฝ่ายต่างผลัดกันถามว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง และได้เจอหรือได้คุยกับอาจินบ้างหรือเปล่า ผ่านเวลามา จุนซอตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านของปู่ มาอยู่กับแม่ ส่วนแจโอ เขาไปรอเห็นหน้าคนที่คิดถึงมานาน แล้วพอได้เห็นแค่แวบเดียวก็รู้สึกว่าพอใจแล้ว เพียงแต่ว่าก่อนที่เขาจะไป คนของอาจินก็มาตามเขา ทั้งคู่ถามไถ่กันอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนที่อาจินจะเข้าเรื่อง เธออยากให้แจโอสืบเรื่องโดฮยอกและภรรยาเก่าของเขา เพียงแต่ว่าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความลับของทั้งคู่ โดฮยอกก็ได้ยินบทสนทนานั้นทั้งหมด ผ่านเวลามาช่วงค่ำทางฝั่งอาจินแม่บ้านเอาชามาให้ตามปกติตามคำสั่งโดฮยอก เพียงแต่ว่าวันนี้อาจินไม่กินชาถ้วยนั้นเธอเทมันทิ้ง แล้วเวลาก็ผ่านมาอีกหลายชั่วโมงพอโดฮยอกกลับมาถึงบ้าน เขาเข้าไปหาอาจินที่กำลังนอนหลับอยู่ แล้วจ้องมองใบหน้าของอาจินด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับลูบใบหน้านั้นไปด้วย ผ่านเวลามา อาจินใช้ชีวิตในคฤหาสน์หรูตามปกติ แม่บ้านใหม่คนหนึ่งที่กำลังทำความสะอาดอยู่ แม่บ้านใหม่ที่หน้าตาคุ้นเคย พอดูสถานการณ์แล้วรู้ว่าอาจินอยู่คนเดียวเฉลยเข้าไปที่ห้องของอาจิน ของที่ซ่อนเอาไว้ใต้แขนเสื้อถูกเอาออกมา โดยยอกกลับมาที่คฤหาสน์ของเขา ของที่อยู่ใต้แขนเสื้อคือมีดสั้นเล่มหนึ่ง มีดสั้นถูกง้างและพุ่งมาที่อาจิน อาจินลืมตาขึ้นมาและรับมันเอาไว้ได้ การต่อสู้เริ่มขึ้น ซองฮีที่ถือมีดอยู่ดูได้เปรียบ และไม่กี่วินาทีต่อมาความได้เปรียบนั้นก็อยู่ในมือของซองฮีโดยสมบูรณ์ เพียงแต่ว่าคนที่เสียเปรียบก็ไม่ได้มีท่าทีที่หวาดกลัว เพราะเธอใช้โอกาสตอนที่คนได้เปรียบพูดพร่ำอยู่ ออกแรงเปลี่ยนวิถีมีดเล่มนั้นและปัดหลุดมือไป หลุดมือพร้อมกองเลือดกองหนึ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้น ดังขึ้นพร้อมๆกับที่โดฮยอกมาถึงที่เกิดเหตุ ซองฮีเห็นใบหน้าตัวเองที่สะท้อนอยู่ในกระจกยิ่งกรีดร้องเข้าไปใหญ่ เพียงแต่ว่าเสียงกรีดร้องนั้น มันยังดังไม่เท่าเสียงหัวเราะสะใจของอาจิน เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะ แต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนัง สวัสดีครับ